ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ โดยคุณครูไพโรจน์นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับมาดู มันสำปะหลังนะครับตัวนี้ เอามาสับแค่10กิโลนะครับ10กิโลแล้วเราจะมาลองดูว่า10กิโลมัน ตากไปแล้วเป็นมันเส้นมันจะเหลือกี่กิโลนะครับตัวนี้พัน72นะครับ มันพันระยอง72นะครับ อายุ8เดือนหลายคนก็บอกว่า อายุแค่นี้มัน ไม่คุ้มนะครับขายหัวสดดีกว่านะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ ได้ลองจะต้องทดสอบดูนะครับว่า มันจะ เหลือกี่กิโลนะครับ ตัวนี้ก็อีก10กิโลแต่ว่า ทดสอบ10กิโลก่อนหัวประมาณนี้นะครับ8เดือน ชั่งดูแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะลอง เอาตากดูสักประมาณ3วันนะครับเดี๋ยวมาดูผลกันนะครับว่าเป็นยังไง นะครับหลังจากนี้ก็จะเอาไปตาก จะมาแจ้งผลให้ ท่านเกษตรกรทุกท่านที่ เข้ามาร่วมชมนะครับติดตามผลนะครับ ได้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับตาก มันเป็นวันที่3แล้วนะครับวันที่3ถ้ารวมกับอีกวันแรกก็น่าจะวันที่3 3วันกว่าๆครับ เพราะว่าตอนนั้นสับประมาณตอนบ่ายครับ ตอนเที่ยงบ่ายๆตากมันก็แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่าหน้าแดดหน้านี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าที่เราสับมัน10กิโลนะครับ ทีนี้พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ระยอง72นะครับอายุประมาณ8เดือน กับ8เดือนกับ ไม่ถึง15วัน8เดือนกับ10วันประมาณนี้นะครับ ก็เรามาดูกันว่า เอามันหัว10กิโลมาตาก สับตากแล้วมันจะเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับมาดูกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ช่าง คู่ถังไม่มีอะไรนะครับ คู่ถัง8ขีด เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้เยอะได้ไหม ถ้าดังอย่างนี้ก็แสดงว่าแห้งแน่นอนนะครับแห้งแน่นอนไม่มี ไม่มีความชื้นนะครับแห้ง ถ้าดังอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าหนักอยู่นะครับ ลองดูว่าจะได้สักกี่กิโล เหลือรวมถังอยู่5กิโล6ขีด5กิโล6ขีด5กิโล6ขีดลบออก8ขีดก็เหลืออยู่4กิโล8ขีด มัน10กิโล มันหัว10กิโลนะครับ ตากเป็นทำเป็นมันเส้นแล้วเหลือ อยู่5กิโล6ขีด ลบ ถังออก8ขีด ก็เหลืออยู่4กิโล8ขีด นะครับ10กิโลเหลืออยู่4กิโล8ขีด สรุปแล้วนะครับ4กิโล8ขีด ถ้าไม่ต่ำกว่า4กิโลนี่ ถ้า4กิโลก็ยังถือว่าได้ค่าแรงอยู่นะครับถ้า4กิโล8ขีดก็ถือว่าเหลือเยอะอยู่ นะครับ เหลือเยอะ เพราะว่ากิโลละ6บาทกว่า6 4 24ประมาณ25 26บาท จากที่เราถ้าเราไปขายหัวมันจะได้สักประมาณ16บาท17บาท ถ้ากิโลละ2บาทก็น่าจะได้20บาท แต่ถ้ากิโล2บาทมันเส้นก็จะขึ้นไปสักประมาณ6บาทปลายๆนะครับ ก็จะได้เยอะขึ้นไปสรุปแล้ว มันระยอง72เนี่ยถ้า8เดือนนะครับมาสับแล้วก็เหลือ เยอะอยู่นะครับถือว่าเหลือเยอะเหลือแล้วพันธุ์อื่นๆก็คงจะ น่าจะเหลือเหมือนกันนะครับ ครับสรุปแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทั้งFacebook ทั้ง YouTube นะครับเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับเพิ่มเติมอีกนิดนะครับ เมื่อกี้ลืมคำนวณให้ดูนะครับถ้าเราขาย หัวสดนะครับ10กิโลก็จะได้ประมาณน่าอยู่หน้าลานตอนนี้ก็น่าจะ บาท70ก็น่าจะได้17บาท นะครับ17บาทแต่ถ้า เรามาสับ อย่างนี้มันเหลืออยู่ 4.8 กิโลนะครับ4โล8ขีดเนี่ย ก็จะได้เงิน มัน6บาท20 6บาท30ประมาณ 30 บาท 29 บาท เหลืออยู่ 20 ตังค์ 30 บาท ก็กะประมาณ 30 บาทนะครับ ก็เงินก็จะเพิ่มมา 10 กิโลก็จะเพิ่มมา 13 บาท ก็ลองคิดเทียบดูนะครับว่า 1 ตันมันจะได้เท่าไหร่ 100 กิโลก็ได้เพิ่มมา 130 อย่างเงี้ย 1 ตันก็จะเพิ่มไป 1,300 ตันละ 1,300 หลายๆ ตันก็เพิ่มเข้าไปดูว่ามันจะได้เยอะได้น้อยเท่าไหร่คุ้มไหมนะครับ แต่สำหรับผมแล้วถ้าเหลืออยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าไม่ต่ำกว่า 4 กิโลก็ถือว่าคุ้มนะครับ มันตัวนี้ถือว่าแห้งนะครับ ตาก 3 วัน 3 วันกว่าๆ ลองให้พี่น้องดูนะครับว่ามัน 10 กิโลเราตากแล้วถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าสับเองถ้าลงทุน มีเครื่องสับเอง เครื่องถอนเอาเองแล้วก็มีที่ตากนะครับ ก็ถือว่ายังดีกว่าเราไปหารับจ้างทำงานทั้งวันอยู่ ผมคิดว่านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ตอนนี้ก็เกษตรกรเริ่มถอนมันมากขึ้นนะครับ อยู่ในช่วงเทศกาลถอนมันไปตอนนี้นะครับ ตัดอ้อยบ้างตามพื้นที่นะครับ บางพื้นที่ก็มีการตัดอ้อย บางคนก็กรีดยางก็ตอนนี้ก็บางคนก็ปิดหน้ายางไปแล้วนะครับ ก็เริ่มหมดงานก็หันมาถอนมันนะครับ ก็ยังดีที่ประเทศเรามีการทำการเกษตรหลากหลายรูปแบบนะครับ สรุปให้พี่น้องดูนะครับ 10 กิโลเหลืออยู่ 4.8 แต่ถ้ามันอายุเยอะกว่านี้ก็น่าคงจะเหลือเยอะกว่านี้นะครับ ถือว่าแป้งเยอะนะ ถ้ามันอายุเยอะหรือว่าแป้งมันที่ไอพันธุ์ที่มีแป้งเยอะนะครับ ก็คงจะเหลือเยอะกว่านี้ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ สรุปให้ทุกท่านได้ดูนะครับ เป็นแนวทางนะครับสำหรับเกษตรกรทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ วันหลังจะหาวันหน้าจะหาคลิปดีๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เป็นแนวทางสำหรับเกษตรทุกท่านเกษตรกรทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ